คุณจะรอให้พ่อแม่ของคุณกินของอร่อยอร่อยเมื่อไหร่ ในวันที่ท่านไม่มีลมหายใจ หรือในวันที่ท่านจากโลกใบนี้ไปแล้วใช่หรือไม่ หรือในวันที่พวกเราทั้งหลายตรงนี้ เรียนจบสูงๆและประสบความสำเร็จหางานหาเงินได้ดี ร่ำรวย ผมกำลังจะบอกกับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่า ต่อให้วันนี้คุณมีเงินเป็น10 ล้านนะนายกนายขอทุกคนที่นั่งอยู่นี้มีเงินเป็น10 ล้าน คุณซื้อลมหายใจเมื่อวานที่พ่อและแม่ของเราเพิ่งหายใจทิ้งไปกลับคืนมาไม่ได้ ต่อให้วันนี้คุณมีเงินเป็นพันล้าน คุณซื้อชีวิตของพ่อแม่ของคุณที่จากโลกใบนี้แล้วกลับคืนมาไม่ได้ครับ ฉะนั้นคุณอย่าหลงระเริงในความร่ำรวยที่คุณจะหาในอนาคต คุณอย่าหลงระเริงในสิ่งที่คุณกำลังมีในขณะนี้ แต่คุณจงระลึก คิดถึง หัดสังเกตดูอาการของคนสองคนบ้าง ว่าในขณะที่เขาอยู่ที่บ้านเขามีความสุขไหม ในขณะที่เขาอยู่ที่บ้านในขณะนี้ เขามีความทุกข์อะไรหรือเปล่า